อุ้ยฉายโอจีเลยว่ะไอ้เหี้ย ฮัลโหลแวน
รถยังอ่ะพี่
ว่าไงครับแวน
เจอรถยังเจอรถยัง
เจอรถยังเลยแวนยังไม่เจอเลยแวน เจอเหรอแวนเจอเหรอ
พวกไอ้คิวมันไปมันบอกไปเก็บเห็ดแล้วมันไปเจออยู่แถวไอ้เก็บลายเก็บเห็ดอ่ะ
ใช่เหรอตรงไหนอะตรงไหนอะกิวนั่งอยู่ป้าพี่จะได้พาว หรือว่ามีอ๋อไหมมีคนขับอยู่เหรอ
ใช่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 
โอ้ยเหี้ยพวกที่แม่งเอาไปปล้นอีกแล้วมั้งน่ะสัตว์ เออเราบอกกิวระวังนะเว้ยมันโจรนะเว้ย
ไม่สมมติว่าถ้าน้องมันเจอมันแบบมีค่าตอบแทนปะแบบว่าอะไรเงี้ย
มีเดี๋ยวพี่ให้รถพี่อ่ะไอเด็กพี่อ่ะโอเคแวน
โอเคพี่
แปลกแปลกมาก แปลกแปลกถึงแปลกที่สุด แปลกจริงๆ ร้อยวันพันปีไม่เคยโทรหากูเลยไอ้เหี้ยแวน เหลือคันนี้แล้วว่ะกูไม่รู้ใครถือรถสี่ว่ะ
ไอ้จักรจี้หรือเปล่า จักรจี้มันถืออยู่มั้ง
เอาพี่ไม่ได้ถือรถสี่เหรอ
ไม่ใช่ถือพี่ถือไอ้นี่พี่เปิดประทุน
ไม่ผมหมายถึงพี่ก๊อตอะแล้วเราเอารถไปจมน้ำแล้ว
ไอ้จักรจี้โทรหาจักรจี้ดิจักรจี้อยู่เปล่า
พี่รู้ไหมพี่จมที่เดียวกันกับผมเมื่อวานเลย
เดี๋ยวกูไปถ่ายรูปให้เฮียโอจีดูก่อน แป๊บนึง ไม่ดำวะ ทำดิ ทำไมไม่ดำวะคนดู
ก็ผมบอกให้มันไปเผาให้ละแป๊บนึงนะ
พี่ลองแค่ บ่อน้ำตรงนี้ยังไม่รอดเลยเนาะ
มีการทดสอบระบบนิดหน่อย
มาแล้วครับพี่รถอะ
ระบบกันน้ำ
ไปเอาสไลด์ออกสไลด์ออกจากเครื่องเลยนะ เหี้ย
<laughs>
เอาไปดำน้ำมาเหรอพี่
เฮียเห็นเขารถคนอื่นเขาทำได้ไง
บอลเลอร์โอซีอยู่กับผมนะผมขอใช้ก่อนน่าจะประมาณ
เออใช้เลยใช้เลย
หลังได้บัตรอะขอบคุณครับ
เออวะบัตรนี่ว่า
ไม่แล้วรถที่เขาแบบขับคือแบบจมมิดลงไปเลยนะประเด็นผมไม่เห็นรถเลย
อะไรนะ อะไรนะเธอ
เรื่องพูดแหละ
เฮ้ยมึงไม่ทำอะไรกันใช่ปะขึ้นรถไปเลยพี่เอาของไปเก็บตู้
ได้เลย เอาไปได้
โอแมน
พี่ซอส
เออ ฮัลโหล
เจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้วอยู่เลเวล
ที่ไหนเลเวลไหน เลเวลไหนเลเวลไหน ไปเลเวลล่างก่อนเอาของเก็บก่อน ฮัลโหล
หมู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 เอาเลยพี่
โอเคโอเคโอเค เออไปตู้หมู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  ไปถึงตู้หมูจอดแล้วก็เดี๋ยวเก็บของที่หน้าตู้ก่อน ใครขับวะ
เธอครับ
ใครเขาใส่กัน
โทษครับโทษครับเฮ้ยขึ้นรถดิขึ้นรถดิเร็ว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 เหมือนกูเห็นรถกูเร็วเร็วเร็วขึ้นมา
ไปไปไปขึ้นรถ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 
ไม่ถ้าเกิดมึงตกมึงปั๊มยาด้วยนะมึงกระเพก
ก๊อตก๊อตเนี่ย
ไหน
แต่ว่ารถอ่ะนี่รถอยู่นี่
รถหลุดที่ไหนอ่ะ
หมอน่าจะ
น้องมันโดนขโมยที่ครับพี่อันนี้ใครแบนเอาเดี๋ยวพี่เอาของให้มานี่มานี่ thank you ว่ะเฮีย เรียกอะไรแวนจะมากน้อง เรียกอะไรเรียกอะไร
เอาส่วนไป863 863
thank you เฮียโจรแม่งโคตรเยอะ
อุ้ยวัดเต็มเลยเหรอ
เชี่ยพี่ก๊อต
ลูกรักลูกรักผมไงผม เฮ้ยมึงใช้คันอื่นไปก่อนนะไอสัตว์อะไรอีกไม่ต้องใช้ละ เดี๋ยวโดนขโมยอีก
ได้พี่
พี่ล็อกไว้ยังพี่ล็อกยัง
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วเฮ้ยล็อกยังวะ
เดี๋ยวตามหาให้ทุกวันเลยทั้งเนี้ยวัดเจม
ไอ้แวนเดี๋ยวพี่ไปขโมยรถไอ้ก๊อต
ตาม แปลกๆพี่ไม่ใช่แปลกๆแล้ว
พี่จะเอาวัดเต็ม
ไม่ตอนนี้ใช่พวกพี่ปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่พี่ผมไอ้นี่มา
ผมกำลังดูอยู่ตอนนี้ว่าใครแม่งป่วนแก๊งผมตอนเนี้ยมันมีคนแบบว่าป่วนแก๊งผมเยอะมากเลยตอนเนี้ย
โจรเยอะเมื่อกี้พี่เตอ20อ่ะ
เออใช่พี่น้องก๊อฟก็ต้องโดนปล้นไป
ทวิตยังเดือดอ่ะ ระบุแก๊งเลยอ่ะ
ใช่หรอพี่มีทวิตกันด้วยผมไม่ได้อ่านเลย
เดือดจัดเลยโจน่ะ
ทวิตกันว่าอะไร
หน้าชุดเดียวกันพี่ชุดนั้นอ่ะ ล่าสุดมันอยู่ตู้หมูอ่ะเห็นดีเคมันในนี่อยู่อะ
ฝากไทเดนด้วยครับโจรเยอะมากเลยครับ ขอบคุณครับไทเดน
ไม่เมื่อกี้พี่ทวิตหาไอ้พี่ดักแชทหาแก๊งอะไม่มีใครมาเลยครับ
หมายถึงดูไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมบอกเจอโจรเจอโจรไม่มีใครมา
ขอบคุณครับ ลงครับพี่ ไป
พี่รอแล้วใช่ป่ะพี่
ล็อกแล้วล็อกแล้วไปเลยพี่ไปเผา เหมือนโดนหลอกไงไม่รู้ว่ะ ทำไมต้องเป็นไอเด็กหลุดด้วยวะไอ้เหี้ยเอ้ยไปคันอื่นหลุดกูปล่อยแล้วเนี่ย
ตัวแคมไหมพี่เรา
ไปพาไปก่อนไปพารถก่อน
ไม่ต้อง ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ช่วงนี้ต้องใช้พอรถที่มันในนี้ไปก่อน
เหมือนไปก่อนโดนรถก่อนโดนเพ่งเล็งอ่ะ
นั่นดิทำไมมันถึงขโมยรถกูวะไอ้เหี้ย
โดนโคตร คือโดนโคตรบ่อยอ่ะ
โอ้ครับ
ขอโทษครับ
ช่วงนี้สแตทเกาะหมดพอดีเลยมึงมาขอกูดีๆก็ได้ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยซัน ขึ้นรถ เวลามาจกรถสี่อ่ะมึงพยายามอย่าลงหมดเลยเว้ยถ้าล็อกรถไม่ได้เข้าใจปะ
พี่
เออบอกเพื่อนด้วย
ข้างหลังไม่จบเหรอ
มับควาย สีฟ้าเป็นสีที่พี่แป้งโปรดปราน
วางแผนไปละ
เขามาถึงที่จบแล้วเขาไม่จบกับพี่เมื่อกี้
เออสิ่งที่จบเขาไม่จบเขาขับออก
ใคร
ติดกูดาวเปล่า
ไม่ติดถ้าติดคูลดาวน์มันเห็นตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้ว เขาขับเข้ามามันก็เห็นแล้วคูลดาวน์อ่ะ
สองแล้วนะอย่าให้มีครั้งที่สาม
พี่ต้าบอกมันดิ
สโมก
สโมกที่เหลือสโมก
อ้าวเหรอแล้ว
เออมันมึนอะไรวะ
สีม่วงอ่ะ อ๋อสีม่วง
สีม่วงอะ
สี
ปิดเสียง
ไซเรน
ม่วงใบ
นี่หว่าเออลืม
สีม่วงคือไซเรนสีเหลืองคือสโมก
เออบอกแล้วจะเถียง
แฟนไอ้หนุ่มมันก็มาทุกวันเนาะ
นี่พี่
อยู่แล้วพี่ เขาจะมากับลูกเขา
เออแต่ซีหายจากวงวานเราไปเยอะหลายวันแล้วนะคุณดู
ไม่ใช่ดอกมาดิ
ไม่มาเลยอ่ะซีอ่ะ
ว่าอยากจะสมัครทีมเดียวกัน
ใคร
กันเดะ มึงกับกูเนี่ย
อ๋อ พี่ก้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชอบชอบคู
พี่ดำไปแล้วเหรอพี่
ไม่แน่ใจว่ะ
เห็นแกบอกจะไปตีดอท
อ๋อโอเคครับ
ตีดีดอทหรือเปล่า
ไม่แกไปคุยธุระไม่ใช่เหรอ แกบอก
เอา
หรือแกบอกว่าตีดอท
ผมถามเขาว่าทำอะไรเขาคิดอยู่ว่าเขาจะทำอะไรเขากำลังคิดว่าจะตีดอทเขาบอก ตอนนั้นนะ
Sound muted. Channel switch.